หลังจากผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 ออกมา เพื่อนๆ ก็คงได้ทราบผลกันไปแล้ว และมีหลายกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียว วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 10 อันดับทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยุโรปประจำฤดูกาลนี้มาครองได้ ตามการวิเคราะห์ของ 538 สื่อยักษ์ใหญ่ชื่อดัง แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ 538 เป็นสื่อออนไลน์ในเครือของสำนักข่าว ABC News ที่มีบริษัทแม่อย่างดิสนีย์จากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องการันตีมาตรฐาน ล่าสุดพวกเขาก็ได้ใช้อัลกอริทึมในการคำนวณเปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ ลีกของแต่ละสโมสร และนำมาจัดอันดับว่าทีมใดมีโอกาสเถลิงเจ้ายุโรปมากที่สุดในฤดูกาลนี้ อันดับที่ 10 ยูเวนตุส 2% เบียงโคเนลี่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อสั่งปลดมาริโซ ซาลีเทรนเนอร์สายควันออกจากตำแหน่ง แม้ว่าจะนำทีมป้องกันแชมป์สกูเดโตได้สำเร็จ แต่กลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในแชมเปี้ยนส์ ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อจอดป้ายเพียงรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของโอลิมปิกลียง ขณะเดียวกันพวกเขาก็ดันตัวอันเดปิโลอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานขึ้นมากุมบังเหียนแทน แม้หลายฝ่ายจะยังคงตั้งแง่ถึงการขาดประสบการณ์ในการคุมทีมของเขาก็ตาม การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ายูเวนตุสให้ความสำคัญกับถ้วยยุโรปมากเพียงใด หลังห่างหายจากความสำเร็จในรายการนี้มาตั้งแต่ปี 1996 มันชัดเจนว่าการซื้อตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาจากเรอัล มาดริดเมื่อปี 2018 ด้วยสนนราคา 100 ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 12 ล้านยูโร ก็มีเป้าประสงค์เพื่อให้เขาเข้ามาช่วยเหลือทีมทำตามความฝันในเรื่องนี้ให้สำเร็จ ตามการคำนวณจาก 538 พบว่ายูเวนตุสมีโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ 77% รอบก่อนรองชนะเลิศ 33% รอบตัดเชือก 13% รอบชิงชนะเลิศ 5% และมีโอกาสคว้าแชมป์ที่ 2% อันดับที่ 9 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ 3% ดอร์ทมุนด์ภายใต้การนำทีมของลูเซียน ฟาฟเป็นอีกสโมสรที่น่าสนใจไม่น้อย และในรอบแบ่งกลุ่มนั้นเอง ทีมร่วมกลุ่มของพวกเขาก็ไม่ยากเกินไป จะมีก็เพียงลาซิโอที่น่าจะจับมือกันผ่านเข้ารอบไปได้ ส่วนที่เหลือคือเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและคลับบรูก สิ่งที่น่าเป็นกังวลก็คือความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียเซดอนซานโชไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พยายามอย่างเต็มกำลังในการไล่ล่าตัวเขา อย่างไรก็ตามล่าสุด มิเชล ซอผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ก็ยืนยันว่าซานโชจะอยู่กับทีมต่อไป และเมื่อผลึกกำลังกับเออร์ริง บาลฮาลัน หัวหอกตัวเทพก็ทำให้พวกเขาเป็นอีกทีมที่น่าจับตามอง ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าดอร์ทมุนด์มีโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ 77%รอบก่อนรองชนะเลิศ 39%รอบตัดเชือก 18%รอบชิงชนะเลิศ 7%และมีโอกาสคว้าแชมป์ 3%อันดับที่ 8 เชลซี 3% เชลซีภายใต้การนำทีมของแฟรงค์ ลัมพาร์ดปรับทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังทุ่มเงินไปมากกว่า 200 ล้านปอนด์ในการซื้อตัวนักเตะสตาร์ดังมากหน้าหลายตาเข้าสู่ทีม ไม่ว่าจะเป็นฮาคิมซีเยที่เซ็นสัญญาล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้ว ทีโมแวร์เนอร์ ไคฮาแวร์ต เบนชิลเวล เอดูอาร์เมนดี และรวมถึงนักเตะมากประสบการณ์ที่เซ็นเข้ามาฟรีอย่างเตียโกซิลวาด้วย นั่นทำให้หลายคนหันมาจับจ้องสิงห์บลูเป็นพิเศษว่าจะผงาดขึ้นมาได้ในทันทีเลยหรือไม่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่แน่นอนว่าเมื่อมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาเยอะ ก็ย่อมต้องการเวลาในการปรับตัวและประสานความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามกลุ่ม E ของพวกเขาก็ถือว่างานค่อนข้างจะสบาย จะมีก็เพียงทีมแกร่งอย่างเซบียาส่วนอีก2สโมสรน่าจะจับมือกันตกรอบไปทั้งกราสโนดาและแรนส์ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าเชลซีมีโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 81%รอบก่อนรองชนะเลิศ 40%รอบตัดเชือก 17%รอบชิงชนะเลิศ 7%และมีโอกาสคว้าแชมป์ 3%อันดับที่ 7 แอตเลติโก มาดริด 4%แอตเลติโก มาดริดเสริมทัพได้อย่างน่าประทับใจทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าตัวหลุยส์ ซัวเรสหัวหอกฟันล้ำหน้ามาจากบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันการที่พวกเขามียอดกุนซืออย่างดิเอโก ซิเมโอเน่คุมทัพอยู่ ก็ทำให้เราไม่อาจมองข้ามทีมนี้เลยได้จริงๆและหากเป็นวันของพวกเขาก็สามารถล้มได้ทุกทีมในยุโรป นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันมาแล้วในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลก่อนที่แอตเลติโก มาดริดเขี่ยแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้ ในปีนี้เองพวกเขาก็ถูกจับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกับแชมป์เก่าอย่างบาเยิร์น มิวนิค เรดบูลซัลซ์บวร์ก และโลโคโมทีฟมอสโก ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าแอตเลติโก มาดริดมีโอกาสผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 67%รอบก่อนรองชนะเลิศ 37%รอบตัดเชือก 19%รอบชิงชนะเลิศ 9%และมีโอกาสในการคว้าแชมป์ 4%อันดับที่ 6 เรอัล มาดริด 7% ซินาดีน ซีดานมีประวัติการคุมทีมที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยม เมื่อนำเรอัล มาดริดผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 3 สมัยติดต่อกัน ในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 2016 ถึง 2017 และ 2017 ถึง 18 อย่างไรก็ตามในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งพวกเขาจอดป้ายในรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เส้นทางของพวกเขาหากหวังกลับมาผงาดครองความเป็นเจ้ายุโรปอีกครั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ถูกจับมาอยู่ในกลุ่มสุดหินเรียกได้ว่าเป็น Group of Death หรือกลุ่มแห่งความตายเลยก็ว่าได้ ร่วมกับอินเตอร์มิลาน ชัคตาร์โดเนตและโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคตามการคำนวณจาก 538 พบว่าเรอัล มาดริดมีโอกาสผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 78%รอบก่อนรองชนะเลิศ 49%รอบตัดเชือก 27%รอบชิงชนะเลิศ 14%และมีโอกาสคว้าแชมป์ 7%อันดับที่ 5 ปารีส แซงต์-แชร์แมง 8% ปารีส แซงต์-แชร์แมงภายใต้การนำทีมของโทมัส ทูเคิลทำผลงานดีขึ้นมาตามลำดับ หลังกวาดความสำเร็จภายในประเทศได้แบบเรียบวุฒไม่ว่าจะเป็นในศึกลีกเอิงหรือฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆ ขณะเดียวกันสิ่งที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจนก็คือ ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกที่สร้างประวัติศาสตร์กุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกเมื่อซีซั่นที่แล้ว แม้จะไปพลาดท่าเสียที่ให้กับบาเยิร์น มิวนิคในท้ายที่สุด แน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการก้าวไปสอยแชมป์ยุโรปให้จงได้ โดยในรอบแบ่งกลุ่ม คู่แข่งของพวกเขาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เบไลป์ซิก และอิสตันบูลบาซักเซเฮีย ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าปารีส แซงต์-แชร์แมงมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย 82%รอบก่อนรองชนะเลิศ 52%รอบตัดเชือก 30%รอบชิงชนะเลิศ 16%และมีโอกาสคว้าแชมป์ที่ 8%อันดับที่ 4 บาร์เซโลนา 11%หลังจากโดนบาเยิร์น มิวนิคถล่มยับเยินจนกลับบ้านแทบไม่ถูกถึง 8-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บาร์เซโลนาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไล่มาตั้งแต่ตัวกุนซือที่สั่งปลดกีเก้เซเตียนออกจากตำแหน่ง และไปดึงตัวโรนัลด์คูมันเข้ามาทำหน้าที่แทน ขณะเดียวกันในส่วนตัวผู้เล่นนั้นก็มีการโละนักเตะที่มีอายุเยอะและค่าเหนื่อยสูงออกไปหลายคน ทั้งอาร์ตูโร วีดาล หลุยส์ ซัวเรส และอีวาน ราคีติช ไม่นับรวมคนที่ปล่อยออกไปเพื่อหารายได้เข้าสู่ทีม อย่างเนลสัน เซเมโด และคนอื่นๆ ทั้งนี้คูมันยังได้ปรับแผนการเล่นของทีม จากเดิมที่ใช้ระบบการเล่นแบบ 4-3-3 มาแทบจะทุกยุค แต่ก็ปรับหมากมาเน้นเกมรับให้กระชับมากขึ้นกับระบบการเล่นแบบ 4-2-3-1 การรั้งตัวเรอัลเนลเมซี่เอาไว้กับทีมได้สำเร็จ คือสิ่งที่สำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใด และนั่นก็ทำให้เขามีโอกาสได้ดวลแข่งกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้ง เมื่อบาร์ซ่าถูกจับมาอยู่ร่วมกลุ่มกับยูเวนตุส ดินาโมเคียฟ และเฟเรนวารอส ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าบาร์เซโลนามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย 94% รอบก่อนรองชนะเลิศ 63% รอบตัดเชือก 37% รอบชิงชนะเลิศ 20% และมีโอกาสคว้าแชมป์ 11% อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูล 12% ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน แต่ซีซั่นที่แล้วก็พลาดท่าเสียทีให้กับแอตเลติโก มาดริดจนตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ก็มาประสบความสำเร็จถลิงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี ขณะเดียวกันทีมของเยอร์เกน คล็อปก็เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจทีเดียว เมื่อได้ตัวทั้งคอสตาส ซิมิคาร์ ติอาโก อัลคันทารา และดิโอโก โชตา มาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้านคู่แข่งในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาก็ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป เมื่อต้องมาอยู่ร่วมกลุ่มกับอายักซ์อัมสเตอร์ดัม อตาลันตา และมิดทิลแลนด์ ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 92% รอบก่อนรองชนะเลิศ 63% รอบตัดเชือก 38% รอบชิงชนะเลิศ 22% และมีโอกาสในการคว้าแชมป์ที่ 12% ด้วยกัน อันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 16% แชมเปี้ยนลีกคือถ้วยที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้หวังจะประสบความสำเร็จให้ได้ หลังสโมสรยังไม่เคยได้สัมผัสแชมป์รายการนี้มาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ ทั้งนี้หลังเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วซิตี้ก็เดินหน้าทุ่มเงินเสริมแหลกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแนวรับอย่างรูเบน ดีอาสและนาธานอาเกหรือผู้เล่นเกมรุกอย่างเฟราน ตอเรส ผลการจับสลากในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาก็งานง่ายอีกตามเคย มาอยู่กับ FC ปอร์โต โอลิมเปียกอส และโอลิมปิกมาร์เซย ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ 95% รอบก่อนรองชนะเลิศ 69% รอบตัดเชือก 45% รอบชิงชนะเลิศ 28% และมีโอกาสคว้าแชมป์ 16% อันดับที่ 1 บาเยิร์น มิวนิค 21% บาเยิร์นเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ และเพิ่งถลิงทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แน่นอนว่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าว ก็คือฮันซี่ ฟลิกที่เปลี่ยนโฉมการเล่นของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่ถูกดันขึ้นมาคุมทีมต่อจากนิโก้ โควาช มันชัดเจนว่าคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ยังคงเป็นเสือใต้ที่ทีมของพวกเขานั้นแข็งแกร่งทั่วแผ่นจริงๆ ตามการคำนวณจาก 538 พบว่าบาเยิร์นมีโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 89% รอบก่อนรองชนะเลิศ 68% รอบตัดเชือก 49% รอบชิงชนะเลิศ 33% และมีโอกาสในการคว้าแชมป์ที่ 21% ด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ